สวัสดีครับ EP ที่ 237 พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือน 3 ปีระกา ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี ท่านใดไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน QR Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์จะแถมแผนที่ชีวิต1ดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือน 3 ปีระกา เป็นคนฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตก แยกผิดแยกถูกได้ จะทำการสิ่งใดก็จะวางแผนได้แยบยล เป็นนักต่อรองที่ดีมีความสามารถในการประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ ผู้ใหญ่เอ็นดูให้การสนับสนุน เด่นเรื่องการค้าขาย แต่ก็มีอารมณ์ศิลปินอยู่ คืออาชีพตามใจฉันพอใจทำก็ทำ ไม่พอใจก็ไม่ทำ เป็นอาชีพที่หยิ่งได้เพราะมีดีในตัว เงินทองมีกินมีใช้ไม่อด ให้ระวังเรื่องสุขภาพให้ดี เพราะมีเกณฑ์ป่วยติดเตียง ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตพลิกผันอยู่ในช่วงอายุ 18-21 ให้ระวังเรื่องสุขภาพให้ดี ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่ 4 ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ 4 ช่วงครับ เริ่มต้นจากอายุ 9-10 ขวบ 20-21 72-73 และ 83-84 ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 5-6 ขวบ 9-10 ขวบ 20-21 24-25 35-36 39-40 57-58 68-69 72-73 83-84 และ 87-88 ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข ไม่หยุดไม่แสวงหาสักแต่ว่ารู้แล้วจะพ้นจากกองทุกข์ เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6 มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับท่านใดสนใจตรวจดวงชะตา ติดต่อได้ที่ LINE ID 0619642519 ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ